สวยสมตามคำบอกค่ะ
แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ จิ๊บเชื่อนะคะว่าใครที่ไปทานที่นี่เนี่ยนะคะ ที่กลัวความสูงอยู่เนี่ยนะพอเห็นบรรยากาศสวยๆเนี่ยนะต้องลืมความกลัวไปได้แน่นอนเลยอะเนาะ
ใช่
แต่ว่าไหนๆนะคะ เมนูของฮิโรโกะผ่านไปแล้ว คราวนี้เรามาสนใจเมนูที่กำลังจะถึงต่อไปนี้ดีกว่า
จะบอกให้มาเพลิดเพลินกับโชคของตัวเองใช่ไหมล่ะ
แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าที่ย่านถนนพระอาทิตย์เนี่ยนะคะ ยังมีร้านขนมอร่อยๆอีกหลายร้านเลยนะคะ
อืม
น้องเนยเขาก็เลยจะพาเราไปชิมกันค่ะ
และในตอนนี้น้องเนยของเรานะครับ ก็ยังคงอยู่ที่ถนนพระอาทิตย์อีกเช่นเคย เพราะดูแล้วนะครับท่าทางเธอยังติดใจกับการเดินชิมร้านอร่อยๆบนถนนแห่งนี้แน่ๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
มาถึงถนนท่าพระอาทิตย์ทั้งทีนะคะเนยต้องขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ร้านบ้านพระอาทิตย์ค่ะ ที่ข้างในนะคะจะเป็นร้านกาแฟ ที่มีทั้งขนมเค้กและเป็นการตกแต่งร้านแบบสไตล์ oriental นะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีความร่มรื่นแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยล่ะค่ะ
เพียงก้าวแรกที่เข้ามานะครับ เราก็จะพบกับบรรยากาศช่างเหมาะกับการนั่งกินกาแฟครับ และถ้าหากได้มานั่งกับเพื่อน ครอบครัว หรือคนรู้ใจแล้วก็ โอ้โห โรแมนติกเห็นๆครับ
และนี่นะคะก็คือเมนูเด็ดของทางร้านนะคะ นี่คือสลัดไส้กรอกค่ะ ความพิเศษของเมนูนี้นะคะ ก็คือจะมีน้ำสลัดถึง 2 อย่างด้วยกันเลยค่ะ ก็คือจะมีน้ำสลัดซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็นี่เป็นสลัดครีมที่ทางร้านเขา mix เองเลยนะคะ ส่วนความพิเศษของตัวสลัดนี้ก็คือไส้กรอกนี้จะเป็นไส้กรอก homemade ที่ข้างในนะคะ จะมีพริกทำให้รสชาติของสลัดไม่เลี่ยนค่ะ และอีกหนึ่งเมนูนะคะก็คือมัสมั่นหมูค่ะ คือเนยได้ยินมาจากทางเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ว่ามัสมั่นเนี่ยได้รับโหวตว่าเป็นอาหารไทยที่อร่อยที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ นี่ก็คือเมนูของหวานของทางร้านค่ะบราวนี่ชีสเสิร์ฟพร้อมคู่กับกาแฟเอสเปรสโซ่แบบช็อตนะคะ
และเมนูของหวานที่เป็นไฮไลท์ของร้านนี้อย่างบราวนี่ชีสที่ไม่เหมือนใคร เพราะเขามีทั้งสองแบบครับ ทั้งร้อนและเย็น เพียงแค่ลองตักชิมครับ ก็จะเห็นถึงความชุ่มฉ่ำของไส้ใน ที่เมื่อเพียงแค่ได้สัมผัส ก็แทบละลายในปากแล้วครับ โอ้โห นี่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนน่าทานทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับ
Never need to doubt it. I'll make you so
ผ่านไปแล้วนะครับกับร้านบ้านพระอาทิตย์ ร้านบรรยากาศดีที่เราอยากให้คุณได้ลองสัมผัสครับ และเรามาตามน้องเนยไปดูกันต่อนะครับว่าบนถนนพระอาทิตย์แห่งนี้ยังมีร้านเด็ดๆอะไร ที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันอีกบ้างนะครับ น้องเนยครับ
ถ้าหากคุณผู้ชมยังไม่จุใจกับการทานเค้กและขนมนะคะ เนยยังมีอีกหนึ่งร้านที่จะมาแนะนำที่ถนนพระอาทิตย์แห่งนี้ค่ะ ร้านนี้นะคะมีชื่อร้านว่าร้าน Saffron ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ถึงแม้ว่าร้านจะเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ที่นี่อัดแน่นไปด้วยขนมเค้กรสเยี่ยม และน่ารักสะอาดสะอ้านกว่า 20 ชนิด พร้อมขนมอบอีกมากมายครับ ด้วยความพิเศษของเค้กร้านนี้นะครับ เพียงแค่มองด้วยสายตา เราก็จะรู้สึกได้ถึงความใส่ใจและพิถีพิถันที่ทำให้เค้กทุกชิ้น กลายเป็นเหมือนดั่งงานศิลปะครับ ยิ่งเรื่องรสชาติของร้านนี้ต้องขอบอกว่าสุดยอด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเค้กที่เนื้อช่างละเอียด นุ่มละมุนลิ้น และเนื้อครีมแต่งหน้าที่ไม่ว่าจะกินเท่าไหร่ ก็ไม่รู้สึกเลี่ยน ช่างเป็นความอร่อยที่ทำให้เราต้องติดลมบน กินกันแบบ non-stop เลยทีเดียวครับ
ตอนนี้นะคะเนยก็ได้มาอยู่กับเจ้าของร้าน Saffron แห่งนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณเนย ชื่อเนยเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะคุณเนยคะ ขอถามหน่อยนะคะว่าร้านเนี่ยร้าน Saffron เนี่ยอยู่คู่กับถนนพระอาทิตย์เนี่ยมานานแค่ไหนแล้วอะคะ
ตอนนี้ก็จะขึ้นปีที่ 15 แล้วค่ะ จริงๆ เป็นของคุณน้าต้องบอกก่อนเป็น homemade bakery ที่ทำมากันแบบคุณน้าเป็นอาจารย์สอนทำเบเกอรี่กันมา ก็ทำปรับสูตรกันมาจนถึงตอนนี้ค่ะ 15 ปีแล้ว
อ๋อ15 ปีนานมากเลยนะคะ คุณเนยคะแล้วขนมชิ้นไหนอะคะที่ถือว่าขายดีที่สุดเลยอะคะ
จะบอกไม่ได้ค่ะว่าชิ้นไหนขายดีมันต้องขึ้นอยู่กับความ
ความชอบ
ชอบของลูกค้า บางคนจะชอบเป็นช็อกโกแลตแล้วก็เป็นผลไม้ แต่ต้องบอกนิดนึงคือที่ร้านจะเป็นวิปปิ้งครีมสด ครีมสด ผลไม้สด เพราะฉะนั้นจะเอาไปกลับบ้านเนี่ยนานมากคงไม่ดี เพราะมันจะละลาย เราก็จะแนะนำลูกค้าไปอย่างนั้น
อ๋อค่ะ
ค่ะไหนๆก็มาแล้วนะคะ ยังไงลองชิมเค้กสัก 2-3 อย่างที่นี่ว่าจะอร่อยถูกปากหรือเปล่านะคะ จะมีสตรอเบอรี่ fresh ชีสเค้กนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ tart สองตัวนี้จะต่างกันคือชิ้นนู้นจะเป็นชีสเค้กล้วนๆเลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นเนื้อเค้กผสมกับสตรอเบอรี่สด นี่ก็จะเป็น Black Forest ค่ะ จะเป็นช็อกโกแลตผสมจะสอดไส้กับเชอร์รี่สดนะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีม แล้วก็จะเป็นครีมสดเนี่ยแหละค่ะที่เราบอกไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลมอนสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวหน่อยนะคะ อันนี้ทางร้านเราจะเน้นเปรี้ยวไปเลย ไม่ค่อยจะหวานเหมือนร้านอื่น
ค่ะคุณผู้ชมคะเค้กอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ คุณเนยแนะนำทางร้านนิดนึงค่ะว่าตั้งอยู่ที่ไหนของถนนพระอาทิตย์
ร้าน Saffron นะคะ อยู่บนถนนพระอาทิตย์นะคะ ถ้ามาก็คือจะเห็นง่ายๆ คือตรงข้าม FAO อะค่ะ ร้านเราจะเปิดประมาณ 8 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม
และยังไงวันนี้เนยต้องขอขอบคุณคุณเนยมากๆเลยนะคะสำหรับเค้กอร่อยๆในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเนยจะไปรีบไปจัดการที่เหลือแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
Today is the
เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Sweet Trip ของน้องเนย บนถนนพระอาทิตย์ครับ ที่ส่งประกายเจิดจ้าไปด้วยร้านเด็ดๆ มากมาย หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ยังคิดไม่ออกว่าวันหยุดแบบนี้จะไปไหน ที่นี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
I want it more.
รายการ Food Diary มีข่าวดีๆ มาฝากสำหรับท่านที่อยากเติมสีสันวันพักผ่อนกันที่พัทยา เพราะตอนนี้นะครับ โรงแรมเซนทาราพัทยา เขาจัดแพ็กเกจแบบสุดคุ้ม ให้คุณได้ไปนอนสบายๆ ที่ห้องดีลักซ์สุดหรู ในราคาเริ่มต้นเพียง 2,450 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2555 นี้นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสำรองห้องพักโทร 02 101 1234 ต่อ 1 หรือติดตามข่าวสารของโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซนทาราได้ที่ www.facebook.com/centarathai นะครับ